อ่านะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่จบแล้วล่ะนะคะ ถ้าใครเรียนไม่เข้าใจยังไงก็ <laughs> ทักมาหาครูที่ เฟซบุ๊ก นิตยากรโสภา ใครที่อยากรู้จักครูมากขึ้นโอนเงินให้ครูแล้วนะคะ ในการสั่งซื้อขนมฝักบัวใช่ไหม หนูอยากรู้จักนะ พี่นิดเพิ่มเติม หรือน้องนิดเพิ่มเติมนะ ว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรก็มาติดตามได้ช่อง YouTube ครูนิดนะ กดแรงดูดเนรมิตชีวิตนะ อ่ะ เรานะ ก็วางแผนจะเป็นเจ้าของแบรนด์แหละ ปัจจุบันนี้เราขายท่านท้าวปล่อยเช่าบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณโนทั้งหมด หกสิบ องค์นะ หากใครสนใจบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณโนครูไปขอพรท่าน ให้มีหนทางออกของชีวิตเนาะ ครูก็เลยมานั่งคิดว่าไหนๆเราก็บูชาท่านมาแล้ว เราก็ถือซะว่าช่วยช่วยทางวัดนะ ปล่อยเช่าบูชาท่านแล้วกัน ด้วยความที่ครูก็เคยขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณโน นะ แล้วก็ทำบุญบ่อยๆนะ จนทำให้ครูเนี่ยนะ ค้าขายดีขายหมด คือขายขนมฝักบัวนี่แหละค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจเช่าบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณโนปลดหนี้นะ ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาทำบุญ ครูไม่ไม่โกงใครไม่เอาเปรียบใครแน่นอน ราคาเนี้ย เงินส่วนหนึ่งครูขอพรท่านไว้ว่าจะเอาเงินมาปลดหนี้ปลดสินที่มีอยู่ณปัจจุบันเนี่ย ให้หมดสิ้นไป แล้วเงินส่วนหนึ่งครูก็จะแบ่งไปสะสมบุญที่วัดบางจากเนาะ อ่ะ แต่ไม่รู้ว่ามีเยอะหรือเปล่า แต่ครูเห็นที่มีตรงนั้นแค่ไม่เยอะเลยนะ แต่ครูก็เชื่อว่าที่ว่าจะมีเยอะนะ ครูก็เลยตั้งเป้าหกสิบองค์นะ ถ้า ถ้า องค์ อ่า ถ้าเหรียญเนี่ยค่ะ เรียกว่าเหรียญแล้วกันทุกคน ถ้าเหรียญที่ครูจะมาให้บูชากับทุกคนเนี่ยนะ อ่า เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวเราครูจะไป อ่ะ เล่าให้กับลูกค้าฟังเผื่อมีใครสนใจลูกค้าขนมฝักบัวเนาะ นี่ค่ะ เหรียญนี้ค่ะทุกคนนะ หน้าตาแบบนี้เอาไปใส่กรอบแล้วแขนคอแล้วใช้คาถาพ่อไปไหนมาไหน ก็จะคุ้มครองเรานะ ให้อยู่รอดปลอดภัยจากภูตผีปีศาจ ที่มากวนเรานะ แล้วก็จะเจอแต่กัลยาณมิตรนะ ที่รักและปรารถนาดีกับเราเท่านั้นนะ คนที่นับถือท่านท้าวเวสสุวรรณโนจะมาช่วยเหลือเกื้อกูลเราเนาะ พอได้เงินก็แบ่งไปสะสมบุญที่วัดบางจากด้วยกัน หรือ คุณจะไปทำที่วัดไหนก็ได้ ถ้าใครไม่เคยไปก็แวะไปทำบุญที่วัดบางจากกับ องค์จริงองค์ใหญ่นะ ที่ทางวัดสร้างไว้ได้ด้วยกันนะคะ ที่วัดบางจากเนาะ ใครที่สนใจบูชาราคานี้ครูตั้งเองนะคะ ตั้งเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตครูแล้วก็ทุกคนที่มาเห็นคลิปนี้นะ แล้วเงินส่วนหนึ่งครูจะไปบูชา ไม่รู้ว่าจะมีถึงหกสิบ เหรียญหรือเปล่านะ ถ้าหลังจากนั้นถ้าไม่มีมันจะมีราคาที่ส่งแพงกว่านี้ครูจะตั้งราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ใครจะได้ถึงหกสิบชิ้นหรือเปล่าทักมา